อ่ะมิกครับมิกครับอ่ะวันนี้เป็นไงบ้างควงว่าที่เจ้าสาวมาออกงาน
ครั้ง ครั้งแรกครับที่จริงที่จริงเป็นงานเขาครับผมผมมาดูแลครับมาดูแลใช่ครับ
<coughs> ค่ะ
เขินเขินครั้งแรกครับครั้งแรกออกออกสื่อครับ
รู้ไหมว่าวันนี้จะต้องมาเจอสื่อขนาดนี้
อ๋อ คือตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะเจอสื่อขนาดนี้ด้วยคิดว่าจะแบบอาจจะมีแบบนิดหน่อยประมาณแบบสักสองสามเจ้าอะไรเงี้ยแต่ไม่คิดว่าจะขนาดนี้ค่ะ
อย่างวันเรามีได้เทแบบว่าวันนี้ก็คือแบบว่าบอกว่ามาด้วยกันเนี้ยเรามี train อะไรกันก่อนไหมปกติพี่พี่ก็ไม่ได้ค่อยมางานอะไรแบบนี้เท่าไหร่
ใช่ครับก็ก็ก็บอกให้ให้แต่งตัวดีๆนะครับเป็นแบบสูทไม่
อ๋อใส่สูทได้ไหมคะ
แบบอย่าอย่า อย่าฮิปฮอปมากอะไรอย่างเงี้ยครับอย่าฮิปฮอปมากใช่ครับ
อร่อยไหมอาหารกินเข้าไปไปเห็นอะไรบ้าง
อร่อยอร่อยครับก็เนี่ยเดี๋ยวสัมภาษณ์เสร็จจะรีบไปกินต่อครับผมใช่ครับ
เอา
อร่อยมากค่ะ
และและอันนี้ก็คือแบบเป็นว่าที่เจ้าสาวของเราเรา
ครับผม
งานไปถึงไหนแล้วคุยกันถึงไหนแล้วขั้นตอนไหนแล้ว
คือตอนตอนนี้คือแผนน่ะก็มีเป็นโครงครับแต่ว่าแต่ว่าที่ที่ที่โฟกัสเป็นหลักคือเรื่องเรื่องบวชเหมือนที่ผมได้ได้บอกไว้ครับเพราะว่าแม่ผมเคยไปเอ่อ บนไว้ที่ศาลหนึ่งที่ที่พัทยาว่าอยากได้ลูกชายก่อนก่อนก่อนที่จะมีผมอะครับ แล้วแล้วเหมือนแม่บอกไว้ว่าจะให้ผมบวชเอ่อยี่สิบสองหรือยี่สิบสามตอนนั้นแต่ทีนี้ผมตอนนั้นผมแบบยังยังเรียนมหาลัยอยู่ยังไม่พร้อมแล้วทีเนี้ยมาขอมาขอเป็นบวชไม่เกินสามสิบซึ่งตอนนี้ผมก็จะยี่สิบเก้าแล้ว ก็ก็บวชก็ต้องเร็วๆนี้แหละครับประมาณนั้นครับ
แต่ว่าไปแอบถามพ่อหม่ำมาพ่อหม่ำบอกว่าอยากอุ้มหลานเหมือนกัน
ครับผมใช่ใช่ครับหลานชายใช่ครับทั้งทั้งพ่อทั้งแม่พูดเลยครับอยากอุ้มหลานชายครับผม
ค่ะ
กดดันไหมคะลูก
อ๋อ นิดหน่อยค่ะแต่ว่าเดี๋ยวอาจจะต้องพึ่งแพทย์นิดหน่อย
ครับ
อาจจะต้อง
แล้วอะ ได้ค่ะเพราะอยากได้ลูกผู้ชายเหมือนกันใช่
ครับผม ครับ
รีวิวพ่อตาคนนี้หน่อยนะ
<laughs>
น่ารักเหมือนเขา
เอาเอาเอาตอนไม่เมาหรือตอนเมาครับ
อุ้ย
<laughs> ไม่ล้อเล่นล้อเล่นบ้าผมเฮฮาอยู่แล้ว
<laughs> เป็นกันเองค่ะเป็นกันเอง
ครับ
กดเก่งไหมอะตอนแรกที่เราเข้าไปหาพ่อตาครั้งแรก
ก็เกรงค่ะก็เกรงมาตลอดทุกวันนี้ก็ยังเกรง ถ้าตื่นเต้นเขาก็ดังอะเนาะเราก็คนตัวเล็กๆแล้วก็ตื่นเต้นนิดนึงแต่ว่าที่บ้านเขาจะสบายๆจะชวนคุยให้เป็นแบบมีความเป็นกันเองเขาจะเล่นมุกแล้วหนูก็จะไม่ค่อยทันนิดนึง แต่ว่าก็พยายามพยายามปรับตัวอยู่
แต่คือหมายถึงว่าในบ้านก็คือตลก
ตลกค่ะมุมเครียดก็มีแบบถ้าคุยงานใช่แต่ว่าถ้าโดยทั่วไปเขาก็ตลกดีตลก
เข้าบ้านเขาแล้ว
อ่า
เป็นกันเองอันนี้จะเป็นคนพาเข้าไปคุยกับที่บ้านบ่อย
อะไรในตัวพ่อหนุ่มคนนี้ครับที่พิชิตใจคุณได้ครับ
ๆเขาเป็นคนจริงใจเป็นคนแบบ เปิดแบบหมายถึงว่าเปิดกับตัวเราแบบเป็นคนไม่ค่อยปิดบังใช่แบบเปิดตัวเลยแค่คุยก็เปิดตัวเลยหนูก็ช็อกเหมือนกันแบบว้าวย่า
เปิดเปิดตัวงานอะไรนะงานรับปริญญานักข่าวมาเต็มเลย
เดินโอ้โห
ได้ครับ
เจอกันครั้งแรกๆก็ถ่ายละถ่ายเราแล้วเราก็แบบอุ้ยเลยเหรอ
อืมอ่ะพี่อ่ะบิ๊กล่ะหมายถึงว่าเรารู้สึกไงว่าอ่ะทำไมต้องเป็นคนนี้เรารู้สึกว่าทำไมคนนี้ถึงใช่เลยแบบ
คือ ไม่ไม่ไม่เคยมีแบบ ผู้หญิง type นี้หรือแนวนี้ไม่คิดว่าแบบเป็นไปไม่ได้แล้ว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 ผมลองคุยดูแล้วแล้วเขาก็คุยด้วยก็เลยมันก็เลยต่อยอดครับเพราะเพราะว่าไม่มีใครไม่ชอบผู้หญิงสวยแบบนี้ครับใช่ ใช่ใช่
<laughs>
แล้ว
เออจริงแต่คนคนชมเยอะไหมเราว่าเฮ้ยมิกแฟนสวยว่ะสวยว่ะ
ครับ ชมชมชมครับชมก็ชมครับผมแต่ไม่ค่อยมีคนชมผมว่าหล่อครับใช่
หล่อที่สุด
มี
ผมล้อเล่นผม
แล้ว
เออ
ล้อเล่นครับ
หล่อ
ฟังเขาเห็นไหมเขาชม
ครับ
เห็นเห็นว่าเราก็มีความกดดันนิดนึงว่าแบบเฮ้ยแฟนสวยอะไรอย่างงี้ป่ะรู้สึกใช่ป่ะ
น่ารัก
ผมว่าตอนแรกๆไม่ครับผมมั่นใจว่าผมรู้สึกว่าผมเป็นผมมีความสามารถผมไม่ได้อาจจะไม่ได้หล่อที่หน้าตาแต่ผมอาจจะหล่อหรือเท่ด้วยความสามารถหรือสิ่งที่ผมทำได้ครับครับ
จริงใช่ค่ะชอบเขาเพราะว่าเขาเป็นคนมีความสามารถ
ครับ
โอ้โห
ครับ
เป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วเราสบายใจถ้าแบบหล่อนะคะไม่ใช่ว่าไม่หล่อหล่อค่ะที่สุด
เออ
ครับ
แล้ว
อ่ะคุยกันไว้คร่าวๆบ้างหรือยังว่าเฮ้ยงานแต่งต้องไปแบบไหนบ้างบ้านหรือที่มีธีมไหนแบบคิดไว้คร่าวๆที่คุยกัน
แผนมันเป็นยังไงอะไรยังไง
ถ้าเอาในผมผมก่อนเออที่ผมคิดผมไม่ได้มองว่าจะเล็กหรือใหญ่แต่แค่เห็นเห็นกันพร้อมหน้าพร้อมตาทั้งสองฝั่งส่วนธีมผมแล้วแต่เขาผมไม่ติดแล้วเขาชอบ
ไว้
Star Wars ผมก็ไม่รู้ว่าผมต้องใส่แบบเป็น Darth Vader ใช่ใช่ผมมันก็
เดี๋ยวไดเวเดอร์เดินเข้างานมา
ใช่ครับจะได้ประหยัดงบเรื่องการแต่งหน้าด้วยใส่หน้ากากปิดเลยครับใช่ครับผม
อ่ะเป็นไปได้นะ
ค่ะ
ครับอย่าเลยครับผมร้อนครับโหชุดหนามากเลย Darth Vader
อ่ะแต่ในมุมของผู้หญิงแล้วอยากได้แบบธีมแบบไหนอะไรยังไงนอกจาก
ความจริงอยากได้แบบเล็กๆอบอุ่นแต่ว่าถ้าดูจากคิดว่าญาติมิตรสหายแล้วก็คนสนิทที่บ้านแค่ที่บ้านไหนก็น่าจะเยอะแล้วน่าบ้านนี้ก็น่าจะเยอะกว่าก็เลยคิดว่าอาจจะเล็กมากไม่ได้อาจจะใหญ่นิดนึงแต่ไม่ได้ใหญ่มากอยากให้ยังมีความเป็นแบบครอบครัวมาแบบเหมือนเรามานอกจากแบบเหมือนให้มาแสดงความยินดีกันมากกว่าให้แบบร่วมยินดีด้วยกันจะได้ดูอบอุ่นอบอุ่นเล็กๆน่ารักเล็กได้ไหมเนี่ย
ก็อาจจะไม่ใหญ่มากแต่ต้องมีคำว่าใหญ่อยู่แล้วนะผมว่าขนาดเพื่อนพ่อก็โอ้โหน่าจะปาไปเยอะแล้วครับครับผม
แต่แต่ว่าเหมือนพ่อก็แบบภูมิใจในตัวเราเหมือนกันตอนนี้แบบมิกก็เหมือนแบบเกือบทำแบบครบทุกอย่างแล้ว
ครับผมครับก็ตอนนี้ก็ก็จะเปิดร้านอาหารเหมือนที่บอกไปครับก็เปิดเอ่อร้านอาหารแล้วก็ร้านกาแฟร้านกาแฟไปแล้วพ่อก็จะก็ที่คุยกันไว้คือเปิดร้านไก่ทอดแล้วเขาก็เพิ่งมาบอกผมว่าเขาเปลี่ยนเขาไม่เอาไก่ทอดแล้วอีกประมาณเดือนกว่าผมก็ต้องมานั่งคิดเมนูใหม่อีกนะจะ
อืม
ชื่อใหม่ชื่ออะไรนะคะ
จากร้านอะไรนะหม่ำกับมิกเอ่อร้านไก่ทอดกลายเป็นหม่ำตำหูแตกบริหารโดยมิกกี้หม่ำผมแบบโอ้ต้องผมต้องมาคิดเมนูไม่ผมไม่ได้เป็นห่วงไอเดียเขาคือผมเป็นห่วง
อ๋ออ๋ออยู่ๆก็พับไก่ทอดไปเป็นส้มตำเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ครับผมไม่รู้ว่าไก่ทอดจะมีส่วนอยู่ไหมหรือยังไงครับแต่ทำให้ได้ครับเพื่อพ่อทำให้ได้ครับแต่ว่าอาจจะแบบว่าช้านิดนึงหน่อยเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ทำธุรกิจร้านอาหารด้วยครับ
เออ อ่า
เออ
ใช่ครับผม
ชีวิตนี้เพื่อพ่อแล้วก็ภรรยา
ใช่ครับเพื่อภรรว่าที่ภรรยาครับเพื่อภรรยาแต่เราอยากพูดภรรยาแต่ให้เกียรติฝั่งครอบครัวครับผมใช่
วันนี้วันนี้ เออโอเคโอเค โอเควันนี้ภรรยานี่นี่เขิน
<laughs> ครับผม
ค่ะ
โอเคประมาณนี้
เอาแต่ก็ยังไม่ได้กำหนดวันอะไรอย่างนี้เป็นเรื่องเป็นราวใช่ไหม
เอ่อวัน เอ่อวันวันแต่งใช่ไหมครับเอ่ออยากเคลียร์เรื่องเรื่องบวชก่อนครับเรื่องเรื่องบวชก่อนส่วนส่วนเรื่องงานแต่งคือผมว่าพวก
ใช่
concept หรือว่า plan มันมีอยู่แล้วขึ้นอยู่กับว่าจะลงวันในช่วงไหนเดือนไหนมากกว่าครับครับครับ
โอเคครับ